อ่ะถ้าใครกำลังมองหาเครื่องกรองน้ำดีๆสักตัวหนึ่งนะครับสำหรับทำความเย็นหรือว่าทำความร้อนนะครับเอาไว้ใช้ที่บ้าน วันนี้ผมมีเครื่องกรองน้ำดีๆจาก Coway มาแนะนำครับ สวัสดีครับผมเบนครับ หลังจากที่ได้ลองใช้มาสักประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับ วิธีใช้งานมันเป็นยังไงมันใช้ยากใช้ง่ายยังไง เราจะมาทดลองให้ทุกคนได้ดูครับถ้าพร้อมแล้วมาเลยครับ มาเริ่มจากเครื่องนี้นะครับ เป็นเครื่องกรองน้ำนะครับที่สามารถกรองน้ำได้รสชาติดีมากๆแถมทำความร้อนความเย็นได้ด้วยตั้งแต่ช่วง 4.5 องศาถึง 95 องศาเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นคุณจะต้มมาม่าก็ได้ หรือว่าคุณจะกินน้ำเย็นเอาไปชงแบบพวกเครื่องดื่มเย็น หรือว่าดื่มน้ำเย็นชื่นใจก็ได้เหมือนกันนะครับ มาดูกันดีกว่าครับมานะฮะจะฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นตัวทำความร้อนนะครับ อันนี้ก็คือปุ่มกดเปิดปิดนะฮะเราสามารถปรับได้ว่าจะเป็น warm หรือ hot นะครับ ก็หมุนเอาเลยนะฮะแล้วแต่ความต้องการ ตรงนี้มันมีไว้ทำอะไร ปุ่มล็อกอันนี้เอาไว้ป้องกันนะฮะเวลาเด็กเล่น เด็กเขาไม่รู้เรื่องนะครับ มากดแล้วคราวนี้น้ำก็ลวกมือไงเขาเลยทำปุ่มนี้ป้องกันมานะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรากดอย่างเงี้ยอ่ะมั่นใจได้เลยว่าน้ำจะไม่ออกมาลวกมือนะครับ เพราะเราต้องกดตรงนี้ด้วยนะ น้ำร้อนก็จะออกมาแล้ว เห็นไหมก็จะเป็นตัวเพิ่มความปลอดภัยนะครับเผื่อลูกๆหลานๆนะฮะเด็กเล็กคนไหนมากดนะครับ ก็จะได้ไม่เป็นอันตรายเนาะอันนี้เรามาดูในส่วนของตัวทำความเย็นบ้างฝั่งนี้นะครับ จะเห็นว่ามันมีไฟ4ระดับเหมือนกันนะฮะมันก็จะค่อยๆทำความเย็นขึ้นไปเรื่อยๆ ปุ่มนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิดนะโหมดทำความเย็นเหมือนกันนะครับผมตรงนี้ จะเป็นการปรับระดับน้ำนะครับด้านนี้เขาเขียนว่าโคใช่ไหมก็ทำความเย็นนะฮะส่วนอันนี้ ambient ก็คือ นะน้ำปรับไปที่อุณหภูมิห้อง แต่ว่าระหว่างเนี้ยเราก็หมุนได้เหมือนกัน เราจะเอาความเย็นระดับไหนนะครับ ก็ได้ตามต้องการเลย แต่ว่าตรงนี้นะฮะด้านข้างนะลองมาดูตรงนี้นะครับ มันก็ยังมีปุ่มเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ตรงนี้นะครับปุ่ม Eco นะครับเป็นโหมดประหยัดพลังงาน มันก็จะไม่ได้ทำความร้อนความเย็นตลอดนะครับ มันก็จะคงอุณหภูมิไว้ในระดับหนึ่งเนี่ยพอมันลดมาถึงระดับนั้นปุ๊บมันก็จะเริ่มทำความเย็นความร้อนใหม่นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะประหยัดไฟเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย ใช้ง่ายมากๆเนี่ยอันนี้ปุ่มเป็น Light Sensor นะครับเขาจะจับแสงไฟรอบๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเวลากลางวันเขาก็จะไม่มีไฟออกมา แต่ว่าถ้าเกิดตอนกลางคืนนะครับ เวลาเราเดินมาใกล้ๆตอนกลางคืนนะไฟข้างล่างก็จะติดกดไม่พลาด ถือว่าดีครับใช้งานง่ายมากๆนะครับ แล้วก็น้ำรสชาติดีมากๆนะครับแล้วเขามีบริการที่ดีด้วย มีช่างมาติดตั้งอะไรให้ถึงบ้านเลยนะเขามีการรับประกันแล้วก็บริการที่ดีมากๆครับ สวัสดีครับผมเบนครับแต่คราวเนี้ยผมอยากจะมาลองใช้งานจริง ๆ ให้ดูนะครับน่าจะทำอะไรสักอย่างอย่างเช่น การต้มโจ๊กหรือมาม่าอะไรพวกนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตกันให้ดูครับ ว่าเจ้าเครื่องเนี้ยมันจะต้มได้ร้อนจริงไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ หอมมากๆเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับการใช้งานเจ้าเครื่องโคเวตัวนี้ในการต้มโจ๊กนะฮะบอกแล้วว่าเขาสามารถต้มได้นะครับ เพราะความร้อนของเขาถึงจริงนะครับ เพราะว่าเขาสามารถที่จะผลิตน้ำร้อนได้สูงถึง 96 องศาเลยทีเดียว คราวนี้นะครับใครหิวตอนดึกๆก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะครับ เครื่องนี้นะฮะตัวเดียวเอาอยู่เลยอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย ร้อน
Coway.